เอาเพชรพารวยสวัสดี FC สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้วันอาทิตย์ที่9ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของช่างคม วันจันทร์ที่ 10 มีนา 2568เนาะพี่น้อง เมื่อวันศุกร์หัน เมื่อวันศุกร์เข้าบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ บนนี่เข้า 15 ตรงๆ ล่างเข้าตัวกลับ เพราะว่าล่างเพิ่นให้ 25 เนาะพี่น้องเนาะ ปูนเพิ่นนั่งถ่าอยู่ เพิ่นเห็นตะนางขวดหมดอยู่เถียงนาพุ่น พ่อบ่ว่างดอกให้แม่งไปเอา มันกัดแล้วบ่ เอาพี่น้อง มาตบเบ็ดน้ำ มันกัดอยู่ ว่าปลาค่อมันหลาย เขาเจ้าจก เขาเจ้าคล้องไม่ จกคล้องใหม่ๆ อะน่ะ ไปหาอันนั้นใหม่ ไปเอาเหยื่อกบมันน่ะ เอาพี่น้องนี่เนาะ เบิ่งหลักฐานของเก่านี่ บนนี่เข้า 15 ตรงๆ ล่างเป็นตกกลับ ให้ว่าเข้าบนเข้าล่างเต็มๆ เราไป เพราะว่าพ่อช่างเพิ่นให้บนล่างไปกลับเนาะพี่น้อง มันกัดอยู่ โอ้ สวยขี้ยางฮอด แดดฮ้อนๆ สองมื้อคืนหลังบัดแม่นหนาวบัดนี้ สองมื้อคืนหลังบัดฝนตกบัดหนาวบัดนี้ บัดนี้บัดฮ้อนบัดนี้ บ่พอดีจักอย่าง เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าด้านหน้าบัดเป็นโรงงานน้ำตาลเนาะพี่น้องนะ โรงงานน้ำตาล เขาเจ้าลอกห้วยใหม่ๆ โอ้ย เศร้าเมียก่อน อ่ะ พ่อช่างหวัดดีครับผม หวัดดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
มาตามลาวพัฒนา
ครับผม
วันที่เท่าไหร่พ่อช่าง คือว่าเลื่อนบ่ วันจันทร์บ่ออกกันบ่
ผมได้ยินว่าเลื่อนนี่
โอ้ย อันนี้บ่ฮู้เด้ บ่ได้ฟัง บ่ได้เบิ่ง
มันก็เป็นเลข
เบิ่งแต่เลขออก
มันก็เป็นเลขเลื่อนแล้วครับ
โอ้ เป็นวันที่ 13 บ่
ได้ยินว่าเป็นวันสตรีของลาวนี่
โอ้ ว่า
หยุดเฉยๆ วัน
หยุดเฉยๆ วันสตรีดิ
เออ ผมก็เลยอันบ่ฮู้อันคือกันล่ะ ผมก็โทรถามคือกัน
อ๋อ ก็ได้ยินแต่เพิ่นว่า
ครับ
เอ้ย
แต่ว่าเป็นมื้อใดก็เป็นอันเดียวกันคือเก่าล่ะ
เก่าเลขตัวเดียวมาคำนวณคือเก่า
คือเก่า
เนาะ
เลื่อนกับตัวเก่าล่ะ
เลื่อนกับตัวเก่า เพราะว่าเฮาเอาตัวที่มันออกแล้วมาคำนวณแม่นบ่
ครับผม
ก็คืองวดมื้อนึงอ่ะเนาะ พ่อช่างนี่แหม
ครับผม
เข้าบนล่างเลย แต่ว่าพ่อช่างบัดเน้นน่ะหลักสองพุ่น เน้นหลักสองก็ถืกอยู่ แต่ว่าพ่อช่างก็เว้าเต็มปากอยู่ อันคันผู้ใดมัก 15 กับ 25 เนาะ จัดได้ เออ
หกดูนี่มันบ่ผิดหวังหรอก ครับมันมานั่นน่ะ
เข้าบนเข้าล่างเลย
ครับผม ที่มี FC โศกมาอยู่ดอกตี
ก็บ่น้อยก็หลายแม่นบ่
ว่า
เอาไหม
แต่ผมนี่
อันคันว่าเรียนก็สิเป็นวันที่
13
คันเรียนก็เป็นวันที่13ติโอ้ย
ต้องเป็นวันพุธ
โอ้เป็นวันพุธวันจันทร์บ่ออก
ยินว่าวันจันทร์
โอ้ย บ่รู้เรื่องเลยตัวนี้ เอาคือเก่าแล้ว สร้าง
ครับผม
มันการ เลขเอาเลขกันตัวที่ออกแล้วมาคำนวณคือเก่าหั่นล่ะ
อ่า
ก็ยันว่าลงไป FC เพิ่นบ่เบิ่ง ลงไปอันนั่นแหม ของเซียนมืดคนก็บ่เบิ่ง โอ้ตอนสรุปเว้าคัก ว่าเลขตรงกันตัวเลขตัวเดียวกัน เขาอีหลีเว้ย เลขเด่นตัวเดียวกันไหมเบิ่งงวดนี้เบิ่งงวดนี้สิตรงกันกับบอลบ่
ของผม6 กับ 7
อ๋อ ตรงกันตัวหนึ่ง
อืม
โอ้ยตอนสรุปเว้าคักที่พอสร้าง
อืม
ว่าเลขพอสร้างกับเลขเซียนมืดนี่มันตรงกัน
โอ้
1 กับ 2แม่งว่าพวกนึงกันไหม
ครับผม
สรุปเว้าคักคือหยังนี่ให้ระวัง จังไดกับคิดว่าขี่บ่พลาดนะงวดพวกนึงอัน บาดนี้งวดนี้ตรงอยู่เด้
อืม
ตรงตัวเดียว
ตรง7หรือตรง6
ตรงเก็ตนั่นแหล้ว
เจ้
โอ้ลงคลิปไปมื้อเช้านี่ก็ยังคนบ่เบิ่ง แท้ๆอัน ลาวบ่ออกวันจันทร์
ผมก็ได้ยินแว่วๆว่าบ่ออกนะ
โอ้วันสตรี
ครับว่าวันสตรีเล่า
ว้าย
หยุดชดเชย
มาสร้างว่าเถอะเนาะบาดนี้ วันสตรีดิบ้านเฮามีแต่วันแม่เนาะ
อืม
วันแม่วันพ่อ วันครูบ้านเฮา บ้านเพิ่นมีวันสตรีดิว้าย มีวันสตรีแล้วก็สิบ่มีวันนั่นบ่บาดนี้ มีวันบักเถิกบ่มีบ่ฮะ วันสตรีก็ยังมี
มี
มีอยู่บ่
แต่ว่าเราบ่รู้
เออแม่นอยู่อาจสิมีเฮาบ่ฮู้
ถ้าออกก็เป็นของวันจันทร์ ถ้าบ่ออกก็เป็นของวันพุธ
เออ ของ วันพุธ
อ่า
แต่ว่าเฮาก็เขียนวันที่ไปเลย
ครับผมเขียนวันที่13 เลย
วันที่ 13ไปเลย
ครับผม
คันมันมาออกวันจันทร์ก็คือวันที่10ก็ของวันที่10นั่นล่ะ
อ่า
อันนี้ตามเพิ่นว่ามันเขียนเฮาก็เขียนนำเนาะ
เคลื่อนต้องเคลื่อนน้ำตัว
ส่วนตัวเน้นเนาะ6กับ7เน้นที่7
ครับผม
พอสร้างเขียนอันนั้นนู่นเนี่ย PIC มีน้ำใจค่ากาแฟเสียนั่นหมายถึงที่ใต้ทั้งขังนั่นนี่ เพราะว่าบ่ได้ลงให้พอสร้างเด้ อันแต่เขียนไว้ก็จำลืมหมดเด้ PIC เพิ่นมีน้ำใจค่ากอบกาแฟ อยู่น้ำทงให้ทงหน้า
โอ้สมุดแห่งสิเบิด สมุดก็สิเบิดเพราะสมุดนี่เดียว
เออ
วันพุธพอดีจะได้ไปซื้อ
นั่นเห็นว่าสมมุติก็หมดเป็นหัวแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้องเอาตำรามานำนะ
โอ้ตำราติ
ตำราต้องเอามาคำนวณอยู่พี่เด้ เลขออกแล้วผมก็คำนวณให้อยู่นี่เลย ย่านนั้น หลายถึงหลายถึงน้ำผมหลาย
จังว่านั่นล่ะ PIC มันโศกมานำ
ให้บ้านมาถือหลายผม
โอ้อันในบ้านก็ถือน้ำลายแม่นบ่
โอ้ยหลายผมขนาดผมบ่เข้าไปเด้
PIC เพิ่นมีน้ำใจค่ากาแฟนอนทงนอนทา ผู้ถือหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อสร้าง
ครับผม
อันพ่อได้ตั้งไปตั้งที่งวดหน้า บ่ว่ากัน FC จะคอมเมนต์มาว่าเด้อ เลขเข้างวดเดียวขอค่ากาแฟอย่าว่าเด้อเนาะพ่อสร้าง
ครับผม
อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจของผู้คน ถือโยนบ่ อ่านตัวเลขก่อนพ่อสร้าง อ่านตัวเลขให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน
ครับผม วิ่ง6กับ7เน้นที่7เลขติดก็มี0 1 2ผมมักส่วนตัวผมคือ70กับ71
โอ้งวดนี้มักเกียรติเนาะ
ครับผมถ้ามัก หลัก6ก็มี60กับ61 62กับ72ก็เป็นตัวรอง แต่ผมบ่ตัดบ่ถิ่มจักตัว บ่พื้นผมเด้ ผมเลือกเอาเด้หนักเบา
คันสิจัดหมดทอๆกันมันหมดหลายบ่
ครับผม
เฮามักตัวใด
คือมักตัวใดคือจัดหนักตัวนั้นแล้วก็
ก็
เบาไป
แต่ก็เอาหมดคู่โต
คู่ตัวผม
เอาเฉพาะตัวเฮามักหนักๆ
ครับ ผมก็ห่วย มันก็มาเข้างวดที่แล้วมาหลุดงวดบางหนึ่ง
เข้างวดเว้นงวด
บัดนี้ก็มาแก้งวดนี้ได้บนล่าง
เข้างวดเว้นงวด งวดนี้ได้บนล่าง
ถ้ามันเดินต่อเนื่อง ที่เป็นคือปีไก่
ปีกายมันเข้าฮอด4งวดซ้อนหมดเด้
ครับปีไก่เข้าบนล่าง
กูปีกาย แต่ว่ามันเข้า
งวดหนึ่ง
มันส่วนมันเข้ามันนี่เข้าช่วงหน้าฝนเด้ช่วงเฮาลงหน้า
ครับผม
ช่วงเฮาลงหน้ามันสิเบิ่นเด้
ครับผม ถ้ามักเบิ้ลคือเอาเลขวิ่งผมไปเฮ็ด
ไปเบิ้ล
ไปเบิ้ลเลยครับ
เบิ้ลได้
เบิ้ลได้ครับผม
อืม
ผมบ่เขียนลงดอก คือผู้ใดมักเลขเบิ้ลนะ
เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ
สาม
เดี๋ยวอวยทางนี้มาภาษาพี่น้องเขาแคปหน้าจอแล้วเอา เพื่อพี่น้อง อยากแบ่งปันน้ำใจให้พ่อสร้างเพิ่นค่ากาแฟเนาะ
ครับ
บ่แม่นว่าเลขเข้างวดเดียวเราขอบ่แม่นเด้
ครับ
มันก็เข้างวดเว้นงวดอยู่เด้บ่ได้ว่าแบบหลุดยาว4-5งวดเด้เนาะพ่อสร้าง
ครับ
แม่นบ่
ครับ
นี่แหละพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาเด้อ เข้าของพ่อสร้างโดยตรงเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้าของแอดมินเด้อ
ครับผม
อันนี้คือหมายเลขพ่อสร้างนี่นี่ล่ะซื้อเพิ่นท่องพูดเนาะ
ครับ
อันค่ำหยัง
ค่ำคูณ
ค่ำคูณนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ท่องพูนคำคูณเอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม เอาตามนั้นครับผมตัวเลขก็แคปหน้าจอละ
ครับผม
แม่นเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
ให้พี่น้องเฮาโชคมันอีก
ครับ
อันขั้นออกวันจันทร์ก็ถือว่าเป็นเลขวันจันทร์
ครับ
ขั้นเพิ่นเขียนก็สิเป็นวันที่13เนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณในหลายๆพ่อสร้าง
ครับผม
เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคมันสุขสุขคนเรื่อยๆแห้งปังอีกให้เขาเดินต่ออีกบนล่างเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม